คลิปนี้นะครับผมเอาเพื่อนที่แม่งแทบจะไม่เล่นวาโลเลยเนี่ยมาลองเล่นกับผมดูนะครับ
ผมชื่อทัศน์ครับแม่ชื่อปุ๊
Down.
<laughs> ไม่ได้ด่าด้วยเฮ้ยเฮ้ยซึ่งบอกเลยนะครับว่าปั่นกันชิบหายวายป่วงเลยนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ให้น้องวินด้วยนะครับ thank you จุ๊บๆกดย่อ
<laughs> เสร็จกูแล้ว
โลตัสตัวอะไรเก่งกว่าวิน
มึงไปเล่นมึงไปเล่นมึงไปเล่นเอ่อโซว่าไปต้องหาตำแหน่งให้ตัวให้ทีม
วายฮะ
โซว่า
ไอ้เหี้ยมึงเล่นตัวอะไรไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเหมือนล้อก้าวเลยว่ะไอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เอากลับคองแชมเบอร์นี่เนี่ยนะอ่ะกูเล่นให้กูเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้อก้าวเหี้ยพ่อดอ
ว่าไงลูก
ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างวะ
เดี๋ยวกูสอนเล่น แต่ก่อนอื่นมึงอย่าเรียกลอก้าอย่าอย่าเรียกว่าลอก้ามันคือแชมเบอร์พูดดิพูดดิแชมเบอร์แชมเบอร์แชมเบอร์
โอ้ไอ้สัส โอเคโอเคโอเคจัมเบอร์จัมเบอร์โอเคจัมเบอร์
เออชามก็มาชาเบอร์ชาเบอร์
โอเค เอากัน
no it's it's chamber
จัมเบอร์โอเค
chamber
จะ
you got a name
จะแล้ว
chamber คนตีนั่นนี่
เฮ้ยมันเดี๋ยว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 ปืนมันมีปืนอะไรเนี่ยเอ้ยให้ซื้ออะไรมั่งอ่ะเป็นอะไรมั่ง
เอาละซื้อเหรอรอบแรกเอ้ยโดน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 กับโดนกับโกนก็ได้
เฮ้ย อะไรมั่ง อ้า โอเคเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่ใช่โกดโกดกาก
เอ้ยมันมามันมาดิมันมาดิ
Reloading.
เอาให้เล่นยังไงอะ ว้าย
เอ้าโอ้ยมึงเอ้าไอ้เชี่ยเพื่อนกูตายคนแรกเลย
มาล้านตัวมาล้านตัว
อ่ะมึงดูกูมึงดูกูมึงดูกูเล่น
Enemy spotted A.
เบาเบาเบา
อะไรวะน่ะ
เบาเบาเบาปืนปืน ปืนพระราชทานลากหัว
Last player standing.
อ้าว
เฮ้ย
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 ว้าย
Their jet has nothing on me.
ผมเดินยิงอ่ะกูอ่อน
เฮีย
ให้
I got
เฮียอะไรวะน่ะ
เฉยเมื่อกี้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮียอะไรกระสุนพระราชกระสุนพระราชทาน
ใช่ กระสุนพระราชทานลากหัวคมๆอ่ะ คืออะไรมา
ช็อตตี้โอ้
มึง
ลูกซองลูกซอง
มันกดอะไรของมันว่าที่เกาะเกาะหนากับฟอตตี้อ่าสู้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  กูมันไปซีว่ะแล้วตอนนี้ไม่มีคนอยู่ซีเลย
ซีซีโอเค
ซีเห็นในแมปปะ
ซีอ๋อ
ซีเห็นปะเออเดี๋ยวเข้าไปเราต้องไปกัน
วินวินมานี่วินมานี่วินมานี่วินมาวินมาวินมา
ว่าว่าว่า
ดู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 
มึงมี
line up line up
แล้วมึงมึงผู้เล่นใหม่มึงรู้จักอะไรอัพได้ไงวะเฮ้ย
Spike planted.
ไอ้ทัศน์
เออนะดูดูดู TikTok เยอะดู TikTok เยอะดู TikTok เยอะเฮียไม่รู้จักเลยโอ้ยแบตอ่ะ
เอาไอ้สัตว์โอ้โหหิน เอ้ยไม่ทันว่ะขอโทษ เอ้ย
Last player standing.
ไอ้สัตว์มัวแต่มัวแต่มือ
จะไม่รู้จักไอ้สัตว์ดู TikTok เยอะกูอะ TikTok คิง
พี่จาก TikTok เยอะไปเรียนจาก TikTok โอ้โหกูว่าไม่น่าใช่นะ
เรียน ดู TikTok มา
เมื่อกี้ติงตอง line up นะไม่ใช่ TikTok line up
เออดู เฮ้ย
<laughs> ติงตอง line up เมื่อกี้ไม่ใช่ละ เดี๋ยวกูดักเดี๋ยวกูดัก
แล้วปืนกูอย่างปืนกูอย่างโง่เลย
เนี่ยเซตบอกจะ push เซตบอกจะ push มึงดูเจ็ตมึงดูเจ็ต
go let's go
อ้าวมันมาตอนซ้ายตอนไหนวะตรงเป็นวัน พีพีไป
เล่นไงวะ
A.
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
มึงมึงมึง มึงโยนเอ้า
โทษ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 กู
ยิงโดนหัวเขาเฉย มึง what
เดี๋ยวเอ้ยไปด้วยไปไหนนี่
เออมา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 ซีคนไม่ค่อยอยู่ซีกันไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวแม่งก็มาอีกไอ้เหี้ยนั่นไงมาละ อ๋อไม่ใช่อ๋อใช่
ยังไง
ซีซีซี เฮ้ย โอ้โหกูไม่อยากเล่นเลยกูเล่นโคตรกากอ่ะ
โอ้ แม่ง
ไม่ได้เล่นนานอ่ะ
But maybe I should call you Kwasia because
เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเจ็ดร้อยนัด
ตอนนั้น
ดู
โอ้โหมึงเพิ่งเล่นจะเข้าจะเข้าวงการเกย์อย่างนั้นเหรอ
ยังมีร้อยมีร้อยนัดด้วย
มาดูนี่อันนี้เจ๋งกว่าเยอะอันนี้อันนี้อันนี้เจ๋งกว่าเยอะอันนี้เจ๋งกว่าเยอะ
เกย์เหรอเกย์เกย์เหรอ โอ้ยเว้ยสไนพ่อ
เฮ้ยจะได้จะได้ของพ่อถูกต้อง
สไนของพ่อ กูเลยต่อมาดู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 
เย่เล่นเป็นว่ะเล่นเป็นว่ะเฮ้ยกูลงไป
ว้าว โอ้ย อะไรวะเนี่ย
อ๋อ fuck ระวังระวังหลบหลบไปก่อน
เฮ้ยมึงดูกูเฮ้ยมันเหลือสองตัวครับไปละ
ไปเลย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 
มาละ
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยกูได้ด้วยเหี้ย
เฮ้ย ไอ้ทัดกูยิงสี่เม็ดไม่โดนสักเม็ดเลย
โหดว่ะ
ยิงสี่เม็ดไม่โดนสักเม็ดเลยโอ้โห
เจ้าว่ะสู้กูไม่ได้ เหี้ย
อะไรวะมีอะไรวะเดี๋ยวไปดูนะ
มีด มีดมีดไอ้บีดอะมันเหมือนไม่ไม่เอาไว้ตีเลยอะ
วันแท็บ
เหี้ยแม่งเอาไว้เกี่ยวข้าวไอ้สัตว์
โอเค what มีอะไรวะน่ะ อ้าวกูตาย
โอ้ย
เล่นใหม่แม่ง
กูได้ไอ้สัตว์ควายเอ้ย
โอ้ยดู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 ทุกคน
เยส กินเท่ว่ะ
เปิดเปิดเปิดประตูไอ้
กินอะไรวะเนี่ย
สกินกูเองคุโรนามิ
One enemy remaining.
เล่นอย่างงี้มึงยิงไม่ได้ไงวะ
Spike down. C.
ไม่ได้ด่าด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูโหดจบ
หืม report ด่วนตรงนี้ไม่ใช่ละ
กูโหด กูเอ็มบัตไอ้เหี้ยกูซื้อมาไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
กูกูโหดกูโหด
คนดูอยากจะบ้าตายเห็นอะไรอยู่มั้ยอ่ะ
ดู
ปวดตาจัดเลย
ดูดูดูปืนดูปืน เอฟเฟกต์ปืนเป็นไงโคตรเท่
อะไรมึงมึงต้องอวดมึงต้องอวดอะไรกู ของของของผมครับของผมครับ
แอคว่ะ
อือแอกไอ้ที่เราจะได้ไงวะ
โอ้อะไรวะพูดอะไรวะ
มึงบอกกันมึงบอกโคราชเหรอโคราชเหรอโคราชโคราช
โคราชโคราช โคราชโคราช เออโคราชเนี่ยไปโคราช let's go
โคราชโคราชอ๋อเจ็ดโคราชเจ็ดไป เฮ้ยมึงพูดเล่นใหม่จริงปะเนี่ยไปไปยิงไปยิงไป เล่นดีมากเล่นดีมาก
เฮียกูกูกูดูยูเอ้ยกูดู TikTok มากูบอกแล้วกูรู้หมดอะ
ตอกกอมมาติงตองชาแนล
ต้องแม่ง เดินตามเฮียกูเดิน ตาม
One enemy remaining.
กูมีละ
ตัวท่าตัวท่าอยู่นี่ไม่ใช่เหรออ๋ออยู่ท่าอยู่นั่น
ไปละ วิ่งละ เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวกูจัดการให้นี่วันแถบเป็นไงเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะกูมองไม่เห็นอะเฮ้ยทำแอคว่ะ
แน่นอนแน่นอนคนมันเทพอะครับ
เฮ้ยแต่ปืนปืนสวยว่ะ มาเท่าไหร่เนี่ย
ให้ให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่าย
ไปตีดีกว่ามั้งตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ประมาณประมาณราคาเดิมห้าร้อยกว่าเอ้ยตีไม่คุ้มเพื่อนเรามาเติมเกมเราเป็น
โอ้เอาเอาไปตีดีกว่าไอ้เหี้ย
เออเจ้าของช่องเด็กอยู่เจ้าของช่องเด็กอยู่ไม่ได้ไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> เหี้ยอย่างเลือนอ่ะ
โอ้ยที่เดิมเลย
มันแทบ
อุ้ย โอ้ยเสียงโอ้ยหูจะระเบิด
ระวังปรับเสียงได้นะเพื่อน
ไม่เอาไม่เฟี้ยว หายหมดเลยไปไหนก็ไม่รู้
เอื้อ
จอยศัตรูคืออะไรวะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มีชื่อจอยนะอ๋อภาษาไทย
คือจอยศัตรูอ๋อเอ้ย
มันคือ ulti ulti อยู่จะ detain ถ้ามึงอยู่ในวงใช่ป่ะแล้วแบบมันมันเขาดาวจนเหลือจนถึงศูนย์อ่ะมึงจะโดนแบบ
ไอ้ไอ้
stun แบบเดินไม่ได้ประมาณนั้น
กี่วิกี่วิ
นานนานอยู่นานอยู่
อ๋อนั้นเอาตุดไปเลย
ใช่ใช่เป็นกันอยู่มันก็มีแบบ โดนโดน detain เสร็จใช่ป่ะเดินเดินมาแล้วก็มาโยกใส่หน้าเข้าใจป่ะเข้าใจคำว่าโยกไหม
โยกใส่หัว
อ่ามึงอ่ามึงมึงอยู่นี่นะ กดกดย่อ
<laughs> เสร็จกูแล้ว
เจอเพื่อนเยอะ
แชมเบอร์ เอานี่ไงแชมเบอร์
sorry sorry
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกลัวไม่ได้แล้วกูต้องเปิดไฟแล้วกูมาแล้ว
กูกูยังไม่โดน
ดูกูมึงดูกู
ไปดิไปไปไปเอ้ยยายยาย
Enemy remaining.
กูมาแล้ว
เอาเอา
A.
เออ
โชโง่โชโง่คนดูเห็น ไอ้วันแทบ เป็นไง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 
เย็ด เย็ด
เฮ้ยกูกูสมกับยูทูบเบอร์ปะสมกับยูทูบเบอร์หนึ่งแสนวิวคลิปนั้นปะที่ลงไปสองปีที่แล้ว
ลากหัวโหดมาก ลากหัว
แน่นอนเอานี้เปล่าเอานี้เปล่าอันนี้ไม่อ่านไหนมี
ไม่เอาปืนกูมา
I got
ไม่เอาเอาเขา
I got yellow I got red what you want
ไอ้กัดไอ้ไอ้วัดเอาเนี่ยมันก็ได้จำมาเถอะ
อะไรมันชอบรักพ่อหรือไงนะ
เฮ้ยมึงดูมึงมึงดูมีดเกี่ยวข้าวมันดี
เนี่ยเว้ยเออเออมันมันเกี่ยวข้าวยัง
ยังมีดเกี่ยวข้าวไอ้สัส
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
มากูมาละ
โอ้ยกูโดนเร็วเนี่ย นี่กูโดนพลังเพื่อนตัวเอง
โอ้ยโอ้โห เนาะ
มึง แล้วมึงไปอยู่นู่นได้ไงวะหน้าทิ้งกู
Hi.
มันเออเกมนี้มันต้องอยู่นิ่งๆแล้วยิงใช่ปะกูเห็นใน TikTok เขาบอก
ใช่ใช่ก็ตอนมึงยิง Spectre แหละที่มึงอย่างเงี้ยที่มึงอย่างเงี้ย เออเอาแบบนั้นแบบนั้น มันไม่ย่อหรอมัน
ดูกูทำตาม Free Fire อ่ะ ทำทำตาม Free Fire เข้าเล่น Free Fire อ่ะไอ้บอดี้
step ย่อยิงมันโดน patch ไปหลายปีแล้ว เออเย็ดเย็ดมันออกว่ะมึงพี่เลย เฮ้ย
โอ้ยจะตาย
กลัวกลัว เปิดประตู
สวยเพื่อนตาย what
ตายหนึ่ง
โอ้โห
One enemy remaining.
เป็นไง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 อีกตัวนึงตัวนึงเอ้ยมันไปไหนหรอวะ
เอาแอคว่ะ ผมมันอยู่หลังตูดมึงอะ เลสโคตรสวยไอ้กูขอกูขอ
ฟัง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 กู เอาหัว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 ไปเอากับแม่ปู ไปเอากับแม่ปูดิไปเอากับแม่ปู
เฮ้ย ออกมาเฮ้ย เฮ้ย
แนะนำตัวคนดูก่อนเผื่อคนดูไม่รู้จักมึงดูกูให้
ผมชื่อทัศน์ครับแม่ชื่อปุ๊ก
ถูกใจว่ะน้องกลับไปเลย
Thank you bro thank you bro เฮ้ยไอ้มันขึ้นมันขึ้นอะไรฟ้าๆเต็มหน้าจอกูเลยเนี่ย
ระวังระวังระวังอย่ารู้อย่ารู้นั่นสิอย่ารู้ไม่ อาจจะเป็น
โอ้ย โอเคยืนนิ่งๆย่อยิงยิงย่อย่อย่อยิงหลัง แกกู step step TikTok โอ้ย
โอ้ย
งาน step step TikTok
One enemy remaining.
กูห้าเลยจอย
ปืนปืนปืน ดอ
เอาเอานี้เปล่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 าเนี่ยเนี่ยมือกู
มามามา
ปังปังปัง ไปขอกับพ่อโต
โวย โวย โวย
กิบดีบีดอบดอบดอบ yes yes กิบดีบีดอบ yes
มึงตายเยอะกูไอ้กากเอ้ย
อ๋อกูคิวเยอะมึงนั่น นี่ไงคิวเยอะกว่าไง
ไลอัพไลอัพก๊อตไลอัพก๊อตดู
แล้วมึงดูบีดกด what the hell
เฮ้ย มาได้ว่ะไอ้เหี้ยอย่างโหดเลย วันนี้ไม่ธรรมดาจริง
ต้นนะ
โอ้ย
Teleport's broken. My ult is ready.
เหี้ยมันยิงกูทีเดียวตายเลย
ตอนนี้
Who's next?
โอ้ชิบหายแล้วมันอันตีเพื่อนมึงตาเอามึงตาตอนไหนวะ
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้
I would apologize to them, but alas.
เชี่ยเพื่อนกลัวทับสามตัวติด
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
Last player standing.
เออ
เชี่ยมึงจะยินมึงจะยินเฮียหมดไฟอยู่กูตายเลย
แล้วแล้วอุ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยเป๊ะ
I'm open the door อย่ารู้ครับ
My ult is ready.
Last player standing.
ชนะ ในพ่อ
One enemy remaining.
ว้า
Behind me bro sorry เฮียกูใส่คนดูมาแม่ง
钱包，你这个挂多少钱？
เย้กลัวเราเฉียคุยคุยเขาดิคุยเขาดิคุยเขาคุยเขา
钱包
เออโอเคมันมันคุยยังไงวะ
อย่างนี้ชงชงชง
哎，放心，我也想买啊。
ชงชงชง
กดพูดยังไงวะ
很屌呀。
พูดอะไรของมัน
Hello？
อ๋อ
นี่เห่านี่เห่า
อ๋อ
Revealing area. Enemy spotted A.
พูดอะไรอะแปลไม่ออกขอโทษ
ไอ้ไอ้บินมาเดี๋ยวเรียกเขาพูดอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะนี่นี่นี่เออเอ้ยไม่ใช่
ภาษา
วอวอชื่อไทยกัวเหลิน
อ๋ออ๋ออ๋อภาษาจีนอ๋อโอเคกูกูกูเรียน
อ้าวชิต
Last player standing.
อ๋อนี่ฮาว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 
เออเลือดใหญ่เลย จีจีบอกว่าเอทีเอที
นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ฮาว
OK OK，Hello Hello。
เอ้ย yes โบ
我呃呃呃我呃我我是泰国人
เนี่ย
What what
นี่กูคน
water
กู
น้ำ
What you say?
我我我呃我呃我是泰国人
OK, I know you.
I know you did
โอเคโอเคโอเคโอ้ย
โอ้เจ็ดคนคม
นี่กูโดนยิงตายอีกแล้ว
Spike down A.
โอ้มาแบดเจ็ดโซชาบเอ้ยมีไมลูส you got this man.
Last player standing.
Hell no hell no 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 เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยชอบเอ้ย
<laughs>
Defenders win.
โอ้เนี่ย
อย่างฮาเลยมึงดูแชทมึงดูแชท
อ๋อ โอ้
อย่างเลือดอ่ะ